12 ปี
เทไทยทีมได้แต้ม 4ครับ แต้มให้ดีส่งไป
มาครับนำกลับมาครับ สนามโรงยิมเทศบาลโนนสูงครับนครราชสีมาครับเป็น คู่ของหน่วยงานครับ เป็นคู่ของหน่วยงานครับ เป็นเทศบาลโนนสูงครับพบกับสภ.โนนสูงครับ
เหลือ แต้มเสิร์ฟ
สภ.นี่น่าจะในชุดสีแดงเลือดหมูครับ เทศบาลในชุดสีเขียวครับ เป็นหน่วยงานครับรุ่นนี้ครับเป็นหน่วยงานครับ <laughs> เรามาลุ้นกันครับ เต็มแล้วตอนนี้ ลืมไปครับตอนนี้โอ้ลืมปิดตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาแล้วหรือเปล่าครับ ไปครับมาครับแหม เสียงตอนนี้ครับ เทศบาลกับสภ.ครับเทศบาลในชุดสีเขียวครับสภ.ในชุดสีแดงเลือดหมูครับ หลังจากจบคู่นี้ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศของ U12 ครับ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศประชาชนแล้วก็ตามด้วยรอบชิงชนะเลิศ U10 ครับ แต่ไม่รู้อาแกมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือเปล่าครับต้อง รอตามชมแล้วครับ <laughs> เทศบาล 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 เอาแล้วครับสภ.บีบแล้วครับตอนนี้ เทศบาลยังได้อยู่ครับเทศบาลยกมาเก็บนิ่มๆครับตอนนี้เทศบาลเอาแล้วครับ ยกมาแล้วยิงไม่ได้ครับ <laughs> บอลก็ไม่มีอะไรครับแต่กองเชียร์ได้กินกันเหลือเกิน <laughs> บอลเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นเลยครับแต่กองเชียร์ได้ตื่นเต้นเหลือเกินครับ น่าจะเติม037เยอะครับวันนี้ <laughs> โอ้ย เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ครับยังดีครับไม่เข้าครับบอลของเทศบาลครับ เทศบาล โอ้ย้อนหลังไปนิดนึงครับจังหวะนี้ครับเป็นบอลออกข้างครับ เป็นบอลของสภ.โนนสูงครับสภ.สภ.สภ.เอ้าเปิดมาติดผู้เล่นของเทศบาลออกไปครับกลายเป็นบอลของสภ.ครับสภ.เล่นมาคึงไว้บอลยังไม่ออกครับเทศบาลดักได้เอาแล้วเทศบาลเทศบาลเทศบาลไหลไปโอ้เหมือนคืนหลังให้ประตูแล้วแบบนี้ ได้ยินทางทีมงานฝ่ายจัดบอก ไม่ค่อยได้ซ้อมฮะแต่พร้อมที่จะแข่งแล้วครับ <laughs> ฟุตบอลหน่วยงานครับทำงานกันด้วยฮะ กิจกรรมดีๆครับงานงิ้วของอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะ หลังจากจบคู่นี้แล้วก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะฮะในสนามที่1นะฮะเดี๋ยวรอลุ้นครับว่า จะชิงรุ่นไหนก่อนครับ โปรแกรมนี้ไม่แน่นอนครับ น่าจะเป็นเด็กก่อนละเยาวชนไม่10 ปีก็12 ปีครับจะเป็นคู่ชิงก่อนครับ
14
คู่ชิงของ U12 จะเป็นทานประสาทครับพบกับโรงเรียนบ้านไผ่ครับ ส่วน U10 นี่เป็นหนองม้ากับ
เอาละครับตอนนี้มาชมการแข่งขัน
อะไรนะครับส้มตำนี่แหละครับสักอย่างก็เดี๋ยวผมยังดูรายชื่อก่อนเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
คนร้องผู้วิ่งกันครับโอ้โห
เป็นสภ.
นี่ก่อนอื่น
โนนสูงครับยิงขึ้นนำครับตอนนี้
แกจะสู้ก็ได้ไหมเพราะตำรวจเขามีปืนเขายิงได้
เนี่ย
โอ้แก เป็นพนักงานของเทศบาลตำรวจมีปืนเลย
เนี่ย
โอ้ตอน นี้นะครับเท้าสู่เท้าครับสุดยอดนี่ แน่นอนดูไม่ออกไม่ว่ากันเด้อ
เทศบาลครับ
ท่านดูนี่ เอา
เทศบาล
ออกขวา
เทศบาลแม่ อ้าวฟาวครับแม่
ระวังนะระวังลงไปอันตรายเด้อระวังเด้อ อย่าให้ล้มอย่าให้ล้ม เด็กไหนไม่สมควรเล่นก็อย่าเล่นเด้อ เป็นห่วงสุขภาพเดี๋ยววันนี้กลับไปนอนบ้านแล้วแกได้นอนจะตายเลย
หลอกไว้ครับสวัสดีครับ
ทางด้านสนามสองก็เป็น หน่วยงานพิเศษอีกนะครับ อาจจะเป็นศรีธนีใช่ไหม ศรีธนีเจอใครเอ่ย หมอโรงพยาบาลโนนสูงโอ้โหคุณหมอ
เทศบาล
หลายคนนะครับมา
เทศบาลยกมาจังหวะนี้ครับติดผู้เล่นของเทศบาลไม่ได้ครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้เสียงนี่เกลียวกราวเหลือเกินครับ
14-16
เทศบาลมาโดนสภ.ดักได้ครับสภ.ไหลมาแล้วเรียบร้อยครับไม่ได้ครับ
เปิดไปที่แต้ม
อ้าวบอลหลุดเท้าครับบอลหลุดเท้าครับแบบนี้โดนไปครับโดนไปครับเรียบร้อยครับโอ้ 2-0ครับ กลายเป็นสภ.โนนสูงครับยิงขึ้นนำ เทศบาลโนนสูงไปแล้วครับ2-0ครับในครึ่งแรกครับ เหลือ5 นาทีครับ เทศบาล เทศบาล
ราคาที่สูง
เทศบาล ยิงจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้ยยังครับยังไม่ได้ครับเทศบาล ยกยาวยาวมาเอ้าไม่ได้เหมือนกันโดนไม่โดนไม่ได้ครับโอ้โหสพยังรับไม่ได้ครับ
การแข่งขันคู่นี้นะครับท่านจะได้ชมการแข่งขันรอบ
เอ้าลื่นครับ
ในรุ่น 12 ปีนะครับเตรียมตัวแล้วนะครับ 12 ปีสนามที่ 1จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ สนามที่ 2 จะเป็นคู่ชิงลำดับที่ 3 นะครับ
ยิงไกลครับอันนี้ก็ไม่ได้ครับ
กีฬาก็เตรียมตัวฝึกร่างกายได้เลย
ขอเวลานอกครับมีขอเวลานอกครับสำหรับสภ.โนนสูงครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็น ของประชาชนนะครับ ประชาชนเสร็จแล้วจึงจะเป็นรุ่น 10 ปี หน่วยงานก่อนเนาะมีหน่วยงานอีกผู้พิเศษอีก ครับ10 ปีสุดท้ายเอาไว้ โชว์ฟอร์มที่สวย ประชาชนได้ ชื่นชมกับลูกหลาน นะครับหน่วยงานตอนนี้ของเทศบาลตำบลโนนสูงนะครับโอ้โหแต่ละคนนี่เก๋าเกมมากครับเก๋าจนเก่าครับ นี่คุณตอนราเชนครับนี่กีฬาเก่า เอ้าแล้วคุณ ตั้มไม่ลงแล้วคุณตั้ม คุณตั้ม คุณสุทัศน์นะครับ โอ้มีตุ๊กตู่สองคนนะครับนี่ตู่ใหญ่และตู่น้อย ทางด้านนี้ก็ โรงพยาบาลรุ่นหนุ่มกว่านิดหน่อย โรงพยาบาลโนนสูงนะครับพบกับ โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนี่อาจารย์นายโอ้ยอาจารย์นาย
มาตอนต่อครับในคู่นี้ครับ
จัดปลา ตัดเกี้ยวเว้ย
เทศบาลในชุดสีเขียวนะครับสภ.ในชุดสีแดงเลือดหมูครับ
โอ้ทางด้านนี้นะครับนี่ครับเทศบาลโนนสูงกับตำรวจ ขึ้นนำน้อยเนาะ เป็นศูนย์นะครับ ลูกนี้ไอ้ยาเอาใครไปทำอะไรแก
แหมเสียงเกลียวกราวเหลือเกินครับ
สุทัศน์นะครับสมัยก่อนนี่ เจ้าม้าห่อแห่งอำเภอโนนสูงเราครับ
ยังเป็นโอ้ทำว่าโอ้
ฟุตบอลระดับ อำเภอโนนสูง นำไปแข่งที่จังหวัดนครราชสีมานะครับในนามทีมการไฟฟ้านะครับส่งมา หรือว่าคุณหนุ่มนะครับ
เทศบาล เทศบาล
หมอเทพ เห็นไหมวันนี้เอาเทพมาเปล่า โอ้สมัยก่อนที่ใครจะสู้ได้เนาะต่อมาห่อ
สภ.
เอาคุณตั้มคุณจะเป็นประตูเหรอใส่เสื้อแดงอ่ะ
ครับ
โอ้เป็นผู้รักษาประตูโอเค เอาเปลี่ยนตัวเด้อเปลี่ยนตัวเด้อเดี๋ยวคนอื่นไปลงนะ
เป็นบอลของสภ.ครับ สภ.
เบิ้ลไปจังหวะนี้ครับ
ลูกนี้ออกหลังไปอ้าวตัวใหญ่เป็นผู้รักษาประตู โอ้นี่ก็ตระกูลนักกีฬาครับ ลูกชายก็เล่น12 ปีพ่อก็มาเป็นผู้รักษาประตูให้เทศบาล
สภครับ เทศบาล
ไหมได้ไหม
สภ
คุณเจี๊ยบยังไม่ลงหรอคุณเจี๊ยบเนี่ย นี่ครับโอ้โห
เป็นบอลของสภอยู่ครับ
ร้อน
สภไหลมาแหมได้ไหมครับจังหวะนี้
เอาเลยครับสวยนะครับเทศบาล
แทงเข้ามา หลับแล้ว
โอ้โห ส่งบอลได้สวยมากครับส่งให้คู่ต่อสู้ไปเลย
เรียบร้อยครับแม่ เป็นบอลของสภครับ
เอาบอลสำรองบอลสำรองเดี๋ยวนะ
สภมาแหมไม่ได้ครับจังหวะนี้ หลังจากจบคู่นี้จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศของ U12 ปีนะครับ ทานประสาทพบกับโรงเรียนบ้านไผ่ครับ เรียบร้อยครับเป็น
คนไหนไม่ลงนะครับรีบลงนะครับเดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะ เดี๋ยวฟังลงยังอย่าสัน ไปตองกันนะไปตองลงยังไปตอง
บอลออกข้างครับจังหวะนี้
ไปตองไม่เล่นเหรอไปตองโอ้ยไปตองน่าจะลงให้เขาเอาซะหน่อยอ่ะ <laughs> คุณเล่นคุณเล่น ไหนมัน
ยังเป็นบอลของเทศบาลครับ
ไปลง
ยกมาครับ บอลออกหลังครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นสภ.
หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรก
โนนสูงครับ นำเทศบาลอยู่ 2-0 ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ
ไม่ต้องพักครับลงเลย ตัวสำรองมีเยอะ เอาตัวสำรองลงชุดสองชุดสอง ทำไมนักกีฬาเทศบาลโนนสูงคือหน้าตาเหยียงเองกันหมดหรอ ผมกินแน่มัวให้ไม่ไหวโอ้ไม่ไหว ไปแล้วปวด นี่ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอำเภอโนนสูงสมัยก่อนนะครับนี่รุ่นเดียวกับพวกสุทัศน์ พี่เมธแน่นอนนะครับนี่สุดยอดสวัสดีครับโอ้ยสมัยก่อนนี่ใครจะ ยิงก็ได้เนาะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ แข็งแรงมากครับ ทุกวันนี้ก็ สุขภาพยังแข็งแรงดี แต่ว่าพอรุ่นน้องมาแทนก็ไปเป็นผู้จัดการทีมต่างๆครับส่งกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทุกปี นี่ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆครับ
เสียงกองเชียร์นะครับที่เกรี้ยวกราดกันอยู่เมื่อกี้นี้ฮะ มาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ เทศบาลในชุดสีเขียวครับกับสภ.ในชุดสีแดงครับแดงเลือดหมูครับ สกอร์ยังเป็นสภ.โนนสูงครับยังนำ เทศบาลอยู่ 2-0 ครับในครึ่งเวลาหลังแล้วครับตอนนี้ บอลออกข้างครับ
ครับตอนนี้ โรงเรียนโนนสูงสุธนีนะครับ เก็บตัวสกัดไว้หนึ่งคนครับยังไม่ลงสนามครับเดี๋ยวเราคอยดูนะครับ อาจารย์ต๊อกครับอาจารย์ต๊อกยังไม่ทันลงครับ เอาหมดเวลาแล้วไม่ได้ลงแล้ว ขึ้นหลัง
เป็นบอลของสภครับ
เด็กก็อาจารย์ต๊อกนะครับ
สภ
ลีลาลวดลาย
เทศบาล
สมัยก่อนก็ ทีมเอเทคนะครับ ชุดใหญ่นะครับ
ย้อนหลังไปครับจังหวะนี้
ไอ้ว่าหนาว
เทศบาล
อากาศร้อนแล้วนะ
เทศบาล
จริงๆเล่นกีฬาด้วยที่นี่เหงื่อออก
โดนไหมไม่ได้ครับ
12 ปีเตรียมตัวนะครับ12 ปีรุ่น12 ปีคู่ชิงที่3ในสนามที่2นะครับ ชิงลำดับที่1ที่สนามที่1นะครับเตรียมตัวเลยนะครับเอาอุ่นร่างกายเลยครับลงสนามจะได้แข่งขันเลย
เทศบาลแม่เอาไปพลาดแบบนี้เอาเกือบแม่อย่างไม่ได้ครับสภ วางออกมาครับเทศบาล เทศบาลเทศบาลเทศบาลไม่ได้ครับจังหวะนี้ ขึ้นหลังมาถึงผู้รักษาประตู คืนไปครับผู้รักษาประตูแม่ติดผู้เล่นของสภออกไปครับจังหวะนี้ครับเอาเป็นบอลตั้งเตะจากประตูแล้วบอลกว้างครับพวกนะ บอลออกหลังสภยิงไกลครับแม่ไม่ให้ออกด้วยครับ
แม่ลูกนี้ ผู้รักษาประตูลงไม่ไปครับเจ้าต่ำ น้องต่ำแล้วเนี่ยครับนี่ครับสามารถครับ ดูความคล่องตัวของสามารถนี่ครับโอ้โห ส่งบอลเท้าสู่เท้าเป๊ะเลยครับให้ตำรวจเฉยเลย
เทศบาลครับแม่ยังได้ครับเทศบาล
เอา เทศบาลโนนสูงเอาละครับลูกนี้ส่งสวยครับโอ้โหให้ใครดีมีใครไหมมีใครไหมวิ่งไปทันดึงไว้กลับหลังไป ยังไงลูกนี้สามารถจับบอลได้แล้วก็โอ้
ไม่ได้ครับ
โห เมย์มายิงได้ลูกเลย
เอาแล้วออกมาเลยแล้วครับ
มีไปเองครับจะเมย์ไปเองครับลูกนี้เอาบอลอยู่ใน
สภ
ส่งไปทางขวาโอ้โหลงไหมผู้รักษาประตู
ยังเป็นบอลของสภ.โนนสูงครับ
โอ้ยัง ต้องแก้วดีนะครับทั้งสองทีม นักกีฬา 12 ปีเตรียมตัวเลยนะครับคู่นี้หมดปุ๊บเราลงสนามเลยนะครับ 12 ปี คู่ชิงลำดับที่ 3
ยกมาครับเทศบาล เทศบาล แม่สพดักได้
12 ปีเตรียมตัวเลยนะครับคู่ชิงชนะเลิศครับระหว่าง
เป็นบอลของเทศบาลครับ
ทีม
ขอเวลานอกครับ
คนธรรมศาสตร์พบกับโรงเรียนบ้านไผ่ในสนามที่1ส่วนสนามที่2นะครับจะเป็นการชิงลำดับที่3ระหว่างโรงเรียนยะคาวทอ พบกับ พิมรัตธาราฟาร์ม มาชมการแข่งขันโอ้โหนี่
เทศบาลครับแม่เปิดไปอย่างนี้ครับ
แรงนะครับ ไปเลยจะต้นเนี่ยโอเค
ไม่ตรงกรอบครับ โดนนะครับแบบนี้ครับแม่ เรียบร้อยครับ 3-0 ครับ
บุกเขาจะเป็นจะตายครับเขากลับมาทีเดียวยิงประตูได้อีกอะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ท่านนายกบอกว่า พวกเราเล่นกีฬากันดีครับวันพรุ่งนี้เราจะให้ท่าน หยุดราชการสักวันดีไหม <laughs> ไปทำงานไม่ไหวครับตื่นไม่ไหว
เป็นบอลของสภ.ครับ
มีการเข้าของของตำรวจอีกแล้ว โอ้โหส่งบอลมาดีครับหมายเลข52
หยุด สนามผู้ถึง
สภ.สภ.มีหลังกลับมาครับ
ยิงครับตรงนี้โอ้โหแรงมาก
ยิงใจแม่
เฮ้ยบอลให้ ตู่ลูกชาวนาสักลูกสิตู่ลูกชาวนายังไม่ได้บอลเลย <laughs> เอาละครับตูลูกชาวนาได้บอลแล้วครับลูกนี้ครับแม่ส่งมาทางขวาสวยครับ ช่างแจ้ได้บอลลูกนี้นี่ลูกกันไปช่างแจ้ยิง
ยิงโอ้จนขาดครับ
ยิงโดนคานไม่เข้าประตูนี่ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วครับคืนนี้หลับฝันดีนะ แต่ยิงเลยเว้ยยิงเลยเว้ย
เป็นบอลของสภ.โนนสูงครับ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาเลยประเภทเยาวชน
เป็นบอลของเทศบาลครับ
เทศบาลตำบลโนนสูง
เทศบาล เทศบาล
คู่ชิงอันดับที่3ระหว่างทีม
เทศบาล
วีทีสปอร์ตพบ
ยังเป็นบอลของเทศบาลครับ
ทีมสุโชคไร่ทุ่ง ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ตัดสินและนักกีฬาลงสนามครับ
เทศบาลไปไม่ได้ก็คืนหลังครับ
เนี่ยบอลส่งสวยครับสำหรับเทศบาลนี่นะครับส่งสวยมากครับส่งให้กระโดดไปเลย
เกือบโดนตักไปได้ครับสำหรับเทศบาลครับเป็นบอลของสภ
บอลมาแดนกลาง
ยังเป็นบอลของสภครับ
แดน มาถึงเส้นซ้าย
ส ภ แหมสภโดนสูงนี่นำ3-0แล้วสบายแล้วตอนนี้
ที่ซ้ายที่สอง ออกทางไปตรงนี้โอ้โหพลิกอย่างเร็วครับ
ไม่ได้ครับโดนไหมแม่ระวังครับระวัง
ทันไหมออกไป
ออกหลังครับ เป็นเตะมุมครับ ยิงโอ้โหยังปิดเสามุมได้ครับ
ชื่อ วีทีสปอร์ตประกอบไปด้วย หมายเลข12สายชนพุทธกลาง หมายเลข1วีรยุทธ์พิเศษ หมายเลข3อาทิตย์พงศร
แม่เกือบเข้ามือครับจังหวะนี้
พรวิ่ง
ยังได้ครับเทศบาล
เบอร์12
เทศบาล
6เบอร์
เทศบาล ยังได้ไหมได้อยู่ครับเทศบาล
รายชื่อนักกีฬาทีมสุโชค
ไม่ได้ครับเจอสภดักได้เอาแล้วสภ สภ
ยุทธนา
สภ
ทศพล หมายเลข18
อ้าวยังได้ครับสภครับ
หมายเลข7นายพงศธรโคตรมาก
ยังได้ครับสภ
หมายเลข12หมายเลข นายนันทวัฒน์ กทึก
ยิงเองแล้ว เกือบไปแล้วครับ
เทศธร จิตก รายชื่อผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินคุณ
เป็นบอลของ
คุณศรีสุข
สภครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินคุณโดยจุลศักดิ์บัวสุข
สภโนนสูง
ผู้ตัดสินอันดับเส้น นายธีรพัฒน์ยิ้มกระทึก และนายสุภโชคสองเมือง นักกีฬาทั้งสองทีมแนะนำเลยครับ
บอลเป็นไงครับจังหวะนี้ เป็นบอลของเทศบาลครับ เป็นฟรีคิกครับแหม่เล่นจะเล่นเกินไปแล้ว ไม่ได้ครับเจอสฟโต้กลับแบบนี้ในวันนี้แม่เกือบไปแล้วครับสพ เรียบร้อยครับไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับลูกสี่ครับเป็นบอลของเทศบาลโนนสูง เอ้าแม่เกือบไปแล้วครับ เป็นบอลจากเทศบาลครับ
เอาทำไมเขาเดินกันผ่านไปผ่านมา
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นสภ.โนนสูงครับเอาชนะเทศบาลโนนสูงไปได้3-0ครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ชิงชนะเลิศในรุ่น 12 ปีก่อนครับ
เหยียบเอาเด้อ ครับสนามที่หนึ่งครับจบสิ้นการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้ จบสิ้นไปนะครับก็